ตรุษจีนและเทพเจ้าไฉสิงเอี้ย ตรุษจีนหรือที่เรียกว่าเทศกาลฤดูใบไม้ผลิ เป็นเทศกาลสำคัญของชาวจีนที่เฉลิมฉลองวันขึ้นปีใหม่ตามปฏิทินจันทรคติจีน ถือเป็นหนึ่งในประเพณีที่มีความสำคัญที่สุดในวัฒนธรรมจีน และยังเป็นที่รู้จักในชุมชนคนเชื้อสายจีนทั่วโลก กิจกรรมและประเพณีที่สำคัญของวันตรุษจีน เช่น การทำความสะอาดบ้าน การไหว้บรรพบุรุษและเทพเจ้า ส่วนวันนี้เราจะมาพูดถึงเทพเจ้าแห่งวันตรุษจีน ไฉสิงเอี้ย หรือจายสินเอี้ย เป็นเทพเจ้าของจีนที่ให้คุณทางด้านเงินทองและโชคลาภ ซึ่งสำหรับชาวจีนแล้วถือเป็นเทพเจ้าที่มีความสำคัญมากที่สุด โดยคำว่าไฉสิงหรือไฉฉึงมีความหมายว่าทรัพย์สินหรือสิริมงคล เอี้ยหมายถึงเทพเจ้านั่นเอง ต้นกำเนิดความเชื่อเรื่องไฉสิงเอี้ยที่มีมาจากหลากหลายตำนาน ในบางตำนานกล่าวว่าไฉสิงเอี้ยเป็นเทพเจ้าที่มาจากสวรรค์ ส่วนในบางเรื่องเล่าว่าเคยเป็นขุนนางหรือบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์จีนปีกัน ขุนนางที่ซื่อสัตย์ในราชวงศ์ฉาง หรือกวนอู นักรบผู้ยิ่งใหญ่ในยุคสามก๊กที่เป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคงและความซื่อสัตย์ บทบาท ไฉสิงเอี้ยเป็นตัวแทนของความร่ำรวย ความสำเร็จทางด้านการเงิน โดยเฉพาะพ่อค้าและผู้ประกอบธุรกิจมักบูชาเพื่อความสำเร็จในการทำงานในเทศกาลวันตรุษจีน ซึ่งไฉสิงเอี้ยถือเป็นเทพเจ้าที่มีบทบาทสำคัญอย่างมาก เพราะชาวจีนเชื่อว่าในวันปีใหม่จีนเป็นช่วงเวลาที่ไฉสิงเอี้ยจะเสด็จลงมายังโลกเพื่อนำโชคลาภและความมั่งคั่งมาให้ผู้คน วิธีบูชาไฉสิงเอี้ยในช่วงวันตรุษจีน หนึ่ง ช่วงเวลาในการบูชา การบูชามักเริ่มในเวลาเที่ยงคืนของคืนส่งท้ายปีเก่าจีน หรือช่วงเช้ามืดของวันตรุษจีน เพราะถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เทพเจ้าจะเสด็จลงมา สอง ทิศทางการบูชา ในแต่ละปีจะมีการกำหนดทิศมงคลของไฉสิงเอี้ยตามหลักฮวงจุ้ย ผู้บูชาจึงหันโต๊ะบูชาไปในทิศทางที่เหมาะสมเพื่อรับโชคลาภ สาม เครื่องบูชา หนึ่ง ธูปเทียน สอง ผลไม้มงคล เช่น ส้ม สัญลักษณ์ของความโชคดี สาม ขนมมงคล เช่น ขนมเข่ง ขนมเทียน สี่ น้ำชา ห้า กระดาษเงินกระดาษทอง สี่ บทสวด ผู้บูชามักจะสวดมนต์หรือกล่าวคำขออวยพรด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ ขอให้มีความร่ำรวยเจริญรุ่งเรือง และปราศจากอุปสรรคในปีใหม่ ความเชื่อและความศรัทธา การบูชาไฉสิงเอี้ยในวันตรุษจีนถือเป็นการเสริมสิริมงคล และสร้างความมั่นใจให้กับผู้คนได้เริ่มต้นใหม่ในปีใหม่ ชาวจีนยังเชื่อว่าผู้ที่บูชาท่านและทำความดีจะได้รับโชคลาภอย่างต่อเนื่อง ด้วยเหตุนี้การบูชาไฉสิงเอี้ยเป็นส่วนสำคัญของประเพณีวันตรุษจีนที่สืบทอดมาหลายชั่วอายุคน และยังคงได้รับความนิยมในปัจจุบัน